ดีครับวันนี้เอาปั๊ม กระทิงดำนะครับขนาด ปั๊มสามสูบขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เอามาให้ดูนะครับเผื่อใครอยากได้เอาไปฉีดยาหรือเอาไปล้างรถอะไรเงี้ย แรงดีปั๊มสามสูบขนาดหนึ่งนิ้ว ขนาดหนึ่งนิ้วนี่บางคนก็สงสัยว่าตรงไหนมันหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก็คือกระบอกที่มันอัดแรงนี่นะครับตัวสามสูบเงาเงาเนี่ยนะครับ นี่นะครับมันคือหนึ่งนิ้ว แต่สายที่มันฉีดออกไปนี่มันก็เป็นสายฉีดยาทั่วไปนะครับ อันนี้ อุปกรณ์มีให้ มีให้ครบชุดก็มีชุดซ่อมชุดซีลเอาไว้ซ่อม แล้วก็โมเล่ กองสายดูดแล้วก็สายดูดแล้วก็สายน้ำกลับ นี่นะครับมีให้แค่นี้ หนึ่งชุด มาดูตัวปั๊มกันต่อนะครับ ซื้อปั๊มไปใหม่ๆนี่ต้องเติมน้ำมันเองนะครับ วิธีการเติมน้ำมันก็เติมไปสักประมาณ ครึ่งลูกแก้วตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่า บางคนไม่รู้ ถ้าไม่เติมนี่ปั๊มพังเลยนะครับต้องเติมน้ำมันน้ำมันเครื่องก่อนนะครับน้ำมันเครื่องก็เบอร์สี่สิบเหมือนพวกมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนี่แหละครับ เติมลงตรงนี้ครับ มีมาตรวัด มีหัวฉีดสองหัว แล้วก็มีตัวปรับแรงดัน ตรงนี้นะครับ สามารถปรับแรงดันได้ สองอันนี้ก็คือเนี่ยสามอันนี้คือที่อัดจระบีต้องอัดจระบีตลอดนะครับ อย่าให้มันขาดเราเปิดดูว่ามันมีจระบีไหมถ้าไม่มีจระบีเราก็อัดใส่เข้าไป มันจะช่วยให้เรากระบอกสูบกับซีลมันเสียยาก ถ้าบางคนใช้อย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้อัดจระบีกระบอกสูบมันจะเสียง่าย นี่นะครับเอาไปติดตั้งกับพวก เครื่อง เครื่องเบนซินก็ได้หรือว่า ปั๊ม มอเตอร์นะครับ ได้หมดนะครับเครื่องเบนซินก็ใช้สักหกแรง เจ็ดหกแรงขึ้นไปครับถึงแปดแรง ได้หมดเลยครับ เอามาดูว่าปริมาตรการส่งน้ำมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ อ่ามันก็จะเขียนอธิบายไว้ให้ตรงนี้นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ ปริมาตรการ ส่งน้ำออกนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรต่อนาทีนะครับตัวเนี้ย แล้วก็แรงดัน แรงดันในการทำงานก็ สิบถึงสี่สิบ เค จี ความเร็วรอบก็ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม น้ำหนักรวมทั้งหมดนี่ก็ ประมาณเจ็ดกิโลกรัมนะครับ ดูให้ ทั่วเลยนะครับ สนใจอยากสั่งซื้อก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ หรือไม่ก็โทรมาเลยก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด นะครับ จัดส่งเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ในข้างใต้นี้นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ สั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ